มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกุ้งจ่อมกับแม่พรเด้อบ้านนี่ โอ้ยขึ้นฮอดหมู่เด้ อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะเฮ็ดกุ้งจ่อมไปสู่หมู่กินนะ นี่เด้อจ้า กุ้งจ่อมนะ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า ตัวกุ้งจ่อมนะแซ่บแท้ๆเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อกุ้งจ่อม ผักกับผู้อึดกินจ้ะ คือฮอดพี่น้องอยู่กรุงเทพกรุงไทย เฮ็ดกุ้งจ่อมไปสู่เขากินอยู่แถวลำนกแฝกจ้ะ กัดบักพริกใส่กันเนอะ เอามาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกุ้งจ่อมกับแม่พรเด้อบ้านนี่ โอ้ยขึ้นฮอดหมู่เด้ อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะเฮ็ดกุ้งจ่อมไปสู่หมู่กินนะ นี่เด้อจ้า กุ้งจ่อมนะ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า ตัวกุ้งจ่อมนะแซ่บแท้ๆเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อกุ้งจ่อม ผักกับผู้อึดกินจ้ะ คือฮอดพี่น้องอยู่กรุงเทพกรุงไทย เฮ็ดกุ้งจ่อมไปสู่เขากินอยู่แถวลำนกแฝกจ้ะ กัดบักพริกใส่กันเนอะ มาเด้อกินกุ้งจ่อมจ้า